สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เรานะคะอยู่กันที่นะคะ Facebook อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์นะคะ ก่อนอื่นเราก็เช็คภาพเช็คเสียงกันก่อนก่อนที่จะมาให้ความรู้กันนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อนะคะ ถ้าตาง่วงนอน ควรที่จะต่อขนตาแบบไหนกันดีนะคะก็เป็นทริคนะคะความรู้ดีๆนะคะสำหรับช่างที่ต่อขนตาเป็นแล้วนะคะหรือสำหรับท่านที่นะคะ ยังไม่เป็นช่างแต่อยากจะ คิดอยากจะเป็นช่างอยากจะมาต่อขนตาอยากจะ มาทำอาชีพเป็นช่างต่อขนตานะคะก็สามารถนะคะ ที่จะเอาความรู้นี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ที่สำคัญตอนนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันรัวๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แชร์แป๊บเดียว ชวนเพื่อนกันก่อนนะคะพอดีอาจารย์ก็ไม่ได้ แจ้งล่วงหน้านะคะ คอมเมนต์ขึ้นไหมภาพชัดเสียงชัดสวัสดีค่ะครูออมสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อาจารย์แชร์ยังไงวะ แชร์ ยังไงนะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่าน อาจารย์แชร์ไปยังไงนะกดแชร์ยังไงนะ ใครเข้ามาแล้วก็ ทักทายกันได้เลยนะคะ ทักทายกันได้นะคะวันนี้เรามากันในหัวข้อนะ อาจารย์ขอโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะในการต่อขนตาได้เลยนะสามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะคะ ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะคะ มาค่ะมาฟังกัน เอาสมุดปากกามาจดก็ได้นะ <laughs> สมุดปากกามาจดได้เลยนะโอ้โหอาจารย์จะวิชาการขนาดนั้นเลยหนูจะรู้เรื่องไหมนี่ไม่ยากค่ะไม่ยากค่ะสำหรับท่านที่นะคะเป็นช่างอยู่แล้วนะคะก็สามารถ เอาไปทำได้เลยนะคะ อาจารย์ขออนุญาตแชร์แป๊บเดียวค่ะ แชร์เรียกแขกแป๊บหนึ่ง <laughs> ใครเข้ามาแล้วทักทายนะคะทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ทักทายกันได้นะคะใครเข้ามาแล้วทักทายอาจารย์นิดนึง ภาพชัดเสียงชัดไหมแจ้งอาจารย์ด้วยนะคะแจ้งรบกวนแจ้งนิดนึงอาจารย์จะได้พูดแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องมาแบบอุ้ยฟังไม่รู้เรื่องพูดใหม่อะไรอย่างนี้นะจะได้แบบ ฟังกันได้ยินชัดๆกันไปเลยนะคะ ขอ1 นาทีแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวค่ะ1 นาที1 นาที1 นาที
อาจารย์ชวนอาจารย์ปีเข้ากล้องด้วยก็ได้นะ ไม่เข้า
เดี๋ยวนะแป๊บเดียวนะคะ มากันหลายคนแล้วออกโอเคครูอำคะคืนค่ะ
อาจารย์ไม่ดูคอมเมนต์หรอ
ไหนคอมเมนต์ขึ้นไหม
อันขึ้นไหมอ่ะขอเผื่อไม่ขึ้นดูอันนี้ขึ้น
ขึ้นไหมคะเดี๋ยวนะ มีใครคอมเมนต์หาอาจารย์บ้าง ภาพชัดเสียงชัดครูออมบอกใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
โอเค มานะคะมานะคะขอโทษทีที่ให้รอนะคะที่ท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เป็นช่างนะคะมาฟังความรู้ดีๆกันวันนี้นะคะอาจารย์จะมานะคะอธิบายว่านะคะถ้าสำหรับนะคะไปเจอลูกค้าคืออันนี้เป็นการต่อขนตาเพื่อแก้ไขรูปตาเลยนะเป็นการต่อขนตาเพื่อแก้ไขรูปตาดวงตาของแต่ละท่านนะคะ ถ้าท่านใดที่ ตาเหมือนง่วงนอน อาจารย์มีด้วยเหรอคะคนที่ตาแล้วตาเหมือนง่วงนอน แต่ไม่ได้ง่วงนอนนะแต่ตาเขาเหมือนง่วงนอน จริงๆแล้วนะคะมีหลายท่านที่อาจารย์เจอนะคะเพราะว่า หลายท่านที่ หนึ่งเลยนะคะไปทำศัลยกรรมมานะคะแล้วนะคะ ชั้นตาเยอะเกินไปคือชั้นตามันหนาเกินไปมันกว้างเกินไปเลยทำให้ดูเหมือนลืมตาไม่เปิดไม่สนิทนะคะเหมือนเปิดได้ไม่หมดเหมือนง่วงตลอดเวลาเงี้ยเหมือนแบบว่าเปิดไม่ได้อย่างเงี้ย <laughs> บอกไม่ถูกเข้าใจนะโอเค หลายท่านที่ไปทำศัลยกรรมนะคะและนะคะหลายท่านที่เป็นโรคนะคะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะมีโรคนี้ด้วยนะคะเป็นโรคกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงซึ่งมันจะทำให้เขาลืมตาไม่ขึ้นเหมือนลืมตาไม่สนิทลืมตาเปิดไม่เต็มที่ ช่างต่อขนตาพวกเรานะคะฟังดีๆนะท่านที่เป็นช่างอยู่แล้วนะคะ สามารถไปแก้ไขให้ลูกค้าตรงนี้ได้นะคะแก้ไข ข้อผิดพลาดของลูกค้าหรือแก้ไขข้อบกพร่องของลูกค้าตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ความรู้ดีๆนะคะอาจารย์มีมาแบ่งปันกันทุกๆวันนะคะอาจารย์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะหรืออาจจะแชร์ไปหน้าเฟซส่วนตัวนะคะเพื่อที่เก็บไว้ฟังนะคะมาดูไม่ทันมาดูย้อนหลังได้นะคะ วิธีการนะคะสำหรับท่านที่นะคะจะต่อขนตาให้ลูกค้าแล้ว คือลูกค้ามีปัญหาเราสามารถแก้ไข ดวงตาลูกค้าได้โดยที่ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมนะโดยที่แบบไม่เจ็บนะคะเพราะว่าเรานะคะจะต่อขนตาให้ลูกค้าเพื่อแก้ไขทำให้ตาเขาดูเปิดมากขึ้นแก้ไขทำให้ตาเขาดูสว่างทำให้ตาเขาดูสดชื่นมากขึ้นใช้คำนี้นะคะ วิธีการเลยนะคะถ้าเป็นช่างนะคะจดได้จดนะคะอาจารย์แนะนำนะ หนึ่งเลยนะคะดูวิเคราะห์ตาเขาก่อนนะคะว่า ขนตาเขา ขนตานะ ดูจากด้านข้างนะคะมองจากด้านข้างขนตาเขา ทิ่มลงมากน้อยแค่ไหนคือลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ขนตามันจะมีขนตานะคะมี3แบบนะคะอาจารย์เคยพูดเรื่องแก้ไขรูปตาไป เมื่อ2ปีที่แล้วซึ่งสอนละเอียด ละเอียดมากแต่อาจจะเป็นคลิปยาวๆวันนี้อาจารย์มาเจาะเฉพาะเรื่องตาง่วงนอนให้นะคะ คนที่ขนตาทิ่มลงเลยนะคะมองข้างๆแล้วดูทิ่มลงอย่างนี้เลยนะคะกับบางคนขนตามองข้างๆแล้วตรงๆตรงๆแบบนี้นะคะตรงๆหรือบางคนขนตามองดูข้างๆแล้วชี้ขึ้น มีนะไปสังเกตให้ดีนะคะแต่ต้องดูจากด้านข้างนะคะดูจากด้านข้าง ของอาจารย์เห็นไหมครูออมดูในกล้องให้อาจารย์หน่อยนะว่าอาจารย์หันข้างๆนะเพราะว่าอาจารย์จะไม่เห็นกล้อง อย่างนี้เห็นไหมคะ
เห็นนิดนึงค่ะ
เฮ้ เดี๋ยวนะ
เห็นค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ต่อขนตาไว้แล้ว <laughs> อาจารย์ต่อขนตาไว้แล้วคือดูข้างๆแบบนี้ค่ะดูข้างๆแบบนี้นะดูว่าขนตาเขาลงหรืออยู่ตรงๆหรือขึ้นข้างบน นะคะดู3แบบก่อนนะ ทิ่มลงตรงๆหรือขึ้นลงหรือขึ้นข้างบนนะคะ ถ้าลูกค้าตาง่วงนอนนะคะแล้วมองข้างๆขนตาเขาทิ่มลงสมมุตินะคะสมมุตินะ ขนตาเขาทิ่มลงถ้าเป็นช่างจะรู้อยู่แล้วว่าขนตามี curve คือมีความงอนให้เลือก เราจะต้องเลือกความงอนให้ถูกต้องกับ ขนตาของเขาด้วยนะคะอาจจะเป็นความรู้ที่ลึกนิดนึงแต่อาจารย์จะพยายามอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆนะคะ ถ้าขนตาเขาทิ่มลง ตาง่วงนะสำหรับคนตาง่วงนะและถ้าขนตาเขาทิ่มลง สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะคุณมาร์ทนะคะสวัสดีคิดถึงนะ นะคะเห็นกันแต่ใน Facebook เนาะไม่ได้เจอกันเลยเนาะ <laughs> นะ เวลาขนตาเขาทิ่มลงเราควรที่จะเลือกความงอน ใน ทิ่มลงตรงๆแล้วก็ชี้ขึ้นนะคะครูออมอีกอันนึง เราควรที่จะเลือกความงอนนะคะความงอนนะ ให้งอน มากหน่อย ให้งอนเยอะหน่อย ปกติแล้วความงอนของขนตาที่เขาทำขายกันออกมาทั่วๆไปนะคะจะอยู่ที่ความงอน curve J curve C curve SC curve D ของอาจารย์ใช้มิซึกเกษเนาะของมาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า SD SC แต่ว่าทั่วไปจะเรียกว่า D แล้วก็ L เอาง่ายๆนะจริงๆมันมีเยอะซอยย่อยกว่านี้อีกนะคะเอาง่ายๆแค่ J C S D แล้วก็ L J C D L ครูออมค่ะ
ตาชี้อะไรนะคะ
ชี้ขึ้น
ชี้ขึ้น
ครูออมขอวาดขนตา J ขนตา D C D และ L ให้หน่อยค่ะขอกระดาษ A4 แล้วก็ใหญ่นิดนึงเดี๋ยวให้ ครูออมวาดให้อ๋อโอเค อาจารย์มีอันนี้ลืมไป ดูนะคะดูนะคะขนตา J J เห็นชัดไหมความงอนจะงอนไม่เยอะพอ C ก็จะงอนขึ้นมา SC ตรงนี้จะเป็นยี่ห้ออื่นจะเป็น D นะคะ D dog นะ D นะแล้วก็เป็น L เห็นไหมคะ curve L จะแบบ ตั้งขึ้นเลย นะคะ ตั้งขึ้นเลย ความงอนก็จะมีไล่ระดับ J C D และ L ตรงนี้เขียนว่า SC นะแต่ยี่ห้อทั่วไปจะเป็น D นะคะ ถ้าขนตาลูกค้าทิ่มลงนะอาจารย์แนะนำให้ใส่ curve D นะคะหรือเป็น curve L ไปเลยD หรือ L ไปเลย D หรือ L ไปเลย D ก็คือ SC ของอาจารย์ในรูปนี้นะคะ D คืออันนี้ค่ะหรือ L อันนี้เลย ไม่งงนะ นะคะ ถ้าทิ่มลงนะเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะให้ขนตาเปิดมากขึ้นกว่าเดิมกว่าปกตินะคะเพื่อที่จะให้ขนตาเปิดมากขึ้นเพราะว่าตาเขาง่วงนอนแล้วขนตาเขาทิ่มลงยิ่งทำให้เขาง่วงนอนมากกว่าเดิมถูกไหมคะ พอเราทำดึงขนตาถ้าเราจะแก้ไขรูปตาให้เขานะเราดึงขนตา ให้เขาขนตาเขา เด้งขึ้นมากกว่าเดิมก็คือใส่ curve D หรือ curve L เพื่อทำให้ดวงตาเขาเปิดมากขึ้น เห็นไหมนี่อาจารย์ใส่ curve C นะขนตาอาจารย์ปกตินะคะและตาอาจารย์ไม่ได้ง่วงนอนนะคะ ถ้าใส่ curve D นี่เห็นไหมตาจะดูเปิดจะดูสดชื่นมากกว่าข้างนี้เห็นไหมคะขนตามันจะเด้งขึ้น แบบนี้นะคะถ้าใส่ curve D หรือ curve L มันจะเปิดขึ้นแบบนี้ตึง แล้วก็เห็นไหมคะมันจะดูตาโตดูสดชื่นมากกว่าข้างนี้ สำหรับคนที่ตาง่วงนอนนะคะและขนตาทิ่มลงนะคะใช้ curve D หรือ curve L ได้เลย ได้เลยนะคะครูออมสรุปให้แล้วนะคะขนตาทิ่มลงใช้ curve D หรือ curve L ได้เลยถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้ามองจากด้านข้าง นะคะมองจากด้านข้างแล้วขนตานะคะขนตาลูกค้าตรงๆเมื่อกี้นี้ขนตาทิ่มลงนะคะ ถ้าขนตาลูกค้าตรงๆนะคะ สามารถใส่ curve นะคะ C หรือ D ได้นะคะไม่ต้องไปถึง L นะคะไม่ต้องไปถึง L แล้วนะเพราะ L มันจะดึงเปิดมากขึ้นนะคะ อาจารย์แนะนำให้ใส่ curve C หรือ curve D ได้เลยนะคะถ้าอยากให้เปิดมากขึ้นอาจจะคือ C มันงอนน้อยใช่ไหมเราอยากให้คือถ้าดวงตาเขาดูง่วงนอนมากๆจัดๆอาจจะต้องไปถึง D ได้นะคะ D ได้เลยนะคะ มันจะช่วยทำให้ดวงตาเขาเปิดมากขึ้นเปิดมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าขนตาเขาชี้ขึ้นอยู่แล้วนะคะชี้ขึ้นอยู่แล้วนะ อาจารย์แนะนำเมื่อกี้นี่ผ่านไปแล้วนะขนตาทิ่มลงขนตาตรงๆขนตาตรงๆใช้ C กับ D นะคะ C หรือ D นะแต่ถ้าขนตาเขาชี้ขึ้นอยู่แล้วชี้ขึ้นอยู่แล้วนะคะอาจารย์แนะนำให้ใช้ curve นะคะ J หรือ curve C ได้เลย ได้เลยนะคะถ้าดูง่วงมากๆง่วงจัดๆต้องใช้ C นะคะต้องใช้ C นะคะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาในนี้นะคะอาจจะไม่ได้ทักทายกันนะคะต้องขออภัยด้วยนะ ฟังต่อถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อนะคะต่อนะ และนะคะทรงขนตาที่จะต่อ เมื่อกี้นี้เราเลือกความงอนแล้วถูกไหมคะเลือกความงอนเพื่อจะทำให้ดูตาดูเปิดมากขึ้นนะคะ ทรงขนตาที่จะต่อ <coughs> ทรงก็คืออันนี้ค่ะ รูปทรงขนตาที่จะต่อเป็นธรรมชาติ natural big eye sexy camel นะคะ เราควรที่จะเลือกนะคะแบบไหนดีนะคะเลือกแบบไหนดีในการต่อขนตาให้กับคนที่ง่วงนอน คนที่ตาดูง่วงนอนไม่ใช่คนง่วงนอน คนที่ตาดูง่วงนอนตลอดเวลานะไม่ใช่แบบเอ้ยวันนี้ฉันเหนื่อยฉันเพลียฉันง่วงนอนช่างจับใส่ขนตา สะพรึงอย่างนี้ให้เลยนะคะแต่ว่าพอลืมแต่พอหายง่วงนอนแล้วแบบดู over action เกินไป อันนี้สำหรับคนที่ตาง่วงนอนตลอดเวลานะคะหรือไปทำศัลยกรรมแล้วผิดพลาดมาหรือเป็น คนที่เป็นตากล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ อาจารย์แนะนำให้ต่อทรงนะคะ Big Eye นะคะทำให้ดูตาโตมากขึ้นนะคะก็คือตรงกลางยาวที่สุดนะคะต่อออกมาแล้วจะดูตาโตมากกว่าเดิมนะคะจะได้ดูเปิดนะคะ จะได้ดูเปิดสว่างมากกว่าเดิมนะคะจะได้ดูเปิดมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับท่านที่นะคะเจอลูกค้าแบบ ตาผิดปกติ เราจะต่อปกติไม่ได้ นะคะต่อปกติไม่ได้อาจารย์แนะนำให้ต่อแบบ แก้ไขรูปตาก็คือ เลือก curve ความงอนให้เข้ากันกับตาลูกค้านะคะและเลือกทรงให้เข้ากันด้วยนะคะจะได้นะคะเพื่อเป็นการแก้ไขรูปตาพอต่อเสร็จแล้วนะคะลูกค้าจะดูตาดูไม่ง่วงนอนแล้วอ่ะตาจะดูสดชื่นมากขึ้นตาจะดูโตมากขึ้นทันทีเลยและนะคะอันนี้เป็นทริคนะคะมาบอกกันนะคะสำหรับช่างนะคะถ้าเราสามารถแก้ไขรูปตาลูกค้าได้ด้วยนะคะถ้าเราสามารถแก้ไข ทรงตาลูกค้าได้นะคะแก้ไขรูปตาแก้ไขทรงตาให้ลูกค้าได้ เราลูกค้าจะชอบเราหมายความว่าลูกค้าจะเฮ้ยช่างคนนี้ร้านนี้ต่อออกมาแล้วไม่เหมือนที่อื่น บางที่ต่อแล้วดูง่วงหนักกว่าเดิม บางท่านไปต่อขนตาแล้วดูง่วงหนักกว่าเดิมมันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมมันจะดูไม่เฮ้ยฉันต่อกันแล้วดูง่วงง่วงอ่ะมันไม่โอเคนะมันไม่ดูไม่สดชื่นอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราต่อแล้วให้ลูกค้าดูสดชื่นดูเปิดดูแบบสดใสมากกว่าเดิมลูกค้าจะแฮปปี้มากซึ่งสามารถแก้ไขดวงตาของแต่ละท่านได้เลยอันนี้เป็นหนึ่งอย่างนะคะหนึ่งทริคสำหรับช่างต่อขนตานะคะที่ เอาไปแก้ไขรูปตาดวงตาให้กับคุณลูกค้าได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ มีคำถามไหมคะครูออม
นะคะ
เดี๋ยวอาจารย์บอกนะบอกข่าวดีนิดนึงนะคะสำหรับนะคะท่านที่อยู่กรุงเทพนะคะหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะปริมณฑลว่าไปนะคะ ไลฟ์ที่แล้วอาจารย์ก็แจ้งข่าวไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์มาบอกอีกรอบนึงนะคะสำหรับท่านที่อยู่กรุงเทพนะคะหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะอาจารย์จะมีไปสอนต่อขนตานะคะที่แถวแถวบางกะปินะคะสถาบัน Bangkok Beauty Academy นะคะที่สถาบันนั้นนะคะอาจารย์มีโคกันกับอาจารย์รัตน์นะคะ เพื่อที่จะนะคะไปสอนต่อขนตาที่นั่นนะคะสำหรับ ท่านที่นะคะไม่ต่อขนตาไม่เป็นมาก่อนนะคะและท่านที่ อาจจะเป็นช่างมาแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นช่างรุ่นเก่านะคะที่ยังต่อขนตาแบบใหม่นี้ยังไม่ได้หรือยังไม่รู้เทคนิคเพิ่มเติมนะคะอาจารย์แนะนำให้เรียนคลาสนี้นะคะเป็นคลาสที่คุ้มมากๆนะคะคุ้มสุดๆเลยนะคะอยู่ที่ ราคาน่ารักแล้วก็ มีอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ พร้อมอุปกรณ์ครบเซตเลยนะคะ เพื่อที่จะนำกลับไปรับลูกค้าได้เลย เรียนกันอยู่ที่วันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะ เรียน 1 วันนะ1วันเต็มเลยนะคะ มีอาหารกลางวันแล้วก็มีเบรกให้เรียบร้อยนะคะ และในคลาสนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้กันนะคะ ตั้งแต่นะคะต่อขนตาไม่เป็น ตั้งแต่การเตรียมขนตานะคะ การเตรียมขนตาให้ลูกค้า การเตรียมตัวของช่าง การเตรียมตัวของคุณลูกค้านะคะ แล้วก็เทคนิคนะคะ การต่อขนตาให้ติดแน่นทนนาน เทคนิคการทำให้ลูกค้านะคะ ประทับใจ เทคนิคการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ เทคนิคการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้อง การเก็บรักษาที่ถูกต้อง รายละเอียดเยอะมากนะคะ วิธีการถอดขนตาให้ลูกค้าที่ถูกต้องด้วยนะคะ รายละเอียดอีกมากมายนะคะ เราจะอัดแน่นกันในวันนั้นนะคะ และอาจารย์ มีและก็มีให้ทำคนจริงด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากในคลาสเรียนนั้นนะคะ ได้ทำคนจริงไปแล้ว ทุกท่านจะสามารถนะคะ รับลูกค้าได้ทันทีหลังเรียนจบนะคะ พร้อมมีใบประกาศให้ด้วยนะ และอีกหนึ่งคลาสนะคะ อีกหนึ่งคลาสสำหรับท่านที่นะคะ ต้องการอยากจะ เป็นท่านที่เป็นอาจารย์เป็นครูอยู่แล้วนะคะ ต้องการอยากจะทำคลาสออนไลน์นะคะ อยากจะ ทำคลาสออนไลน์เพื่อที่จะเอามาสอนให้นักเรียนของแต่ละท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สอนสักคิ้วนะคะ สอนสักต่อขนตานะคะ สอนสักตาสักปาก สอน lifting ขนตา สอนต่อขนตา สอนทำเล็บ สอนทำอาหาร สอนทุกอย่างได้หมดเลยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการจะทำคลาสออนไลน์ ซึ่งอาจารย์นะคะมีคลาสออนไลน์ทำคลาสออนไลน์มาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ ก็ ตอบโจทย์มากๆ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้นะคะ ยุคโควิดนะคะ ยุค ที่เราไปหากันไม่ได้นะคะ แล้วก็ ยุคออนไลน์เดี๋ยวนี้นะคะ จริงๆแล้วมันมีคลาสออนไลน์มาก่อนหน้าที่จะมีโควิดอีกนะคะ แต่ว่ายิ่งช่วงนี้อาจารย์แนะนำนะคะ ถ้าใครสามารถทำคลาสออนไลน์ได้ อาจารย์แนะนำให้ทำคลาสออนไลน์ เพื่อที่จะตอบโจทย์สำหรับยุคสมัยนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ทันสมัยนะคะ ถ้าลูกค้าเราอยู่ต่างประเทศ หรืออยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเรียนกับเราได้ด้วยนะคะ อาจารย์สอนแบบจับมือทำเลยนะคะ คลาสออนไลน์นะคะ สอนทำคลาสออนไลน์ เอาความรู้ที่อยู่ในหัวเรานะคะ ที่อยู่ในหัวเราออกมาเป็นคลาสออนไลน์เพื่อที่จะนะคะ ตอบโจทย์ให้กับนักเรียนนะคะ ตอบโจทย์ให้กับลูกศิษย์หรือท่านที่อยากจะมีความรู้นะคะ และไม่สามารถไปหากันได้ ไม่สามารถไปเรียนกันได้ ก็ทำคลาสออนไลน์ขายได้เลยนะคะ อาจารย์ก็จะมีคอร์สวันที่ 25 26 ต่อกันนะ 25 26 นะคะ สอน 2 วันนะคะ คลาสออนไลน์ที่ กรุงเทพนะคะ ที่สถาบัน Bangkok Beauty Academy นะคะอยู่บางกะปินะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อทักถามมากันได้นะคะแล้วก็อีกคลาสหนึ่งวันที่27ก็คือคลาสต่อขนตา ไหนๆก็ไปกรุงเทพแล้วก็สอน full option กันไปเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะทำคลาสออนไลน์เรียนแล้วนะคะอาจารย์ก็จะเป็นที่ปรึกษาให้นะคะสำหรับท่านที่จะทำคลาสนะคะแล้วก็หลังเรียนจบนะคะเราสอบถามกันได้ตลอดไปนะคะสอบถามวิธีการลงวิธีการทำถ้าติดขัดอะไรตรงไหนก็สามารถสอบถามได้แล้วก็ต่อขนตาเช่นเดียวกันนะคะหลังเรียนจบแล้วเราก็ไม่ทิ้งกันนะคะเราก็จะเป็นพี่เลี้ยงนะคะเป็นที่ปรึกษากันให้ไปเรื่อยๆนะคะ กรณีทำตาสองชั้นมาต่อแบบไหนดีคะอย่างนี้นะการที่ทำตาสองชั้นนะอาจารย์แจ้งก่อนเนาะถ้าทำตาสองชั้น ถ้าชั้นสวยแล้วต่อแบบไหนก็ได้ ถ้าชั้นตาต้องไปดูชั้นตาที่ทำตาสองชั้นนั้นมาก่อนนะแต่ถ้าทำตาสองชั้นแล้วตาง่วงนอนมากเกินไป ก็ต่อแบบที่อาจารย์บอกไปก่อนหน้านี้ได้เลยได้เลยนะคะถ้าทำมาแล้วดูเหมือนตาง่วงนอนนะคะ หรือ ถ้าทำแล้วนะคะตา เปิดมากเกินไปมันมี2แบบนะจริงๆมันมีหลายแบบเวลาทำตาสองชั้นมาแล้ว มันมีเอฟเฟกต์หลังจากนั้นถ้าทำดีสวยแล้วก็จบต่อแบบไหนก็ได้แต่ถ้าทำแล้ว ตาเปิดมากเกินไปคือเมื่อกี้นี่ง่วงใช่ไหมเหมือนมันไม่ค่อยเปิด แต่ถ้าทำแล้วมันเปิดเยอะแบบเปิดเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถต่อปรับได้นะเดี๋ยวอาจารย์จะ มามันต้องอธิบายยาวเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะมา ไลฟ์ให้คราวหน้านะคะติดตามกันนะปักหมุดกันไว้นะคะอาจจะอยู่กันที่นะคะ Facebook อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์นี้นะคะหรือ Facebook Fanpage อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์สอนสร้างอาชีพก็ฝากกด see first กดติดตามกันไว้นะคะเราก็จะมีความรู้ดีๆแบบนี้ให้กันเรื่อยๆนะคะวันนี้ถ้าไม่มีคำถามแล้วมีคำถามอีกไหม ถ้าไม่มีคำถามแล้วอาจารย์ก็ขอตัวไปก่อนนะคะวันนี้นะสำหรับวันนี้ก็ ฝากความรู้นี้ไว้นะคะหวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ฝากติดตามอาจารย์ด้วยนะคะที่ช่อง YouTube Channel อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์นะคะแล้วก็ Facebook Fanpage อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์สอนสร้างอาชีพนะคะแล้วก็ Facebook ส่วนตัวอาจารย์ณัฐตอนนี้นะคะเพื่อนเต็มแล้วนะคะเพื่อนเต็มค่ะเพื่อนเต็มกดติดตามกันไปนะคะทุกท่านนะกดติดตามก็จะได้เห็นกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะคะลาไปก่อนบ๊ายบาย